สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาผันวรรณยุกต์อักษรต่ำเดี่ยวกับสระอานะครับ อักษรต่ำเดี่ยว10ตัวท่องให้จำง่ายๆ งูเลื้อยมานอนอยู่ริมวัด งอ ลอ มอ นอ ยอ รอ วอ อักษรต่ำคำเป็น ผันได้3เสียงไม่มีรูปเสียงสามัญ รูปเอก เสียงโท รูปโท เสียงตรี เริ่มเลยนะครับ งออางา งาเอกง่า งาโทงา งา ง่า งา ลออาลา ลาเอกล่า ลาโทลา ลา ล่า ลา มออามา มาเอกมา มาโทมา มา ม่า มา นออานา นาเอกนา นาโทนา นา หน้า นา ยออายา ยาเอกย่า ยาโทยา ยา ย่า ยา รออารา ราเอกรา ราโทรา รา ร่า รา วออาวา วาเอกว่า วาโทวา วา ว่า วา ต่อไปอ่านสะกดคำนะครับ งออางา งาโทงา ลออาลา ลาเอกล่า ลออาลา ลาโทลา มออามา มาเอกมา มออามา มาโท มา นออานา นาเอกหน้า นออานา นาโทนา ยออายา ยาเอกย่า ยออายา ยาโท ยา รออารา ราเอกร่า วออาวา วาเอกว่า วออาวา วาโท วา อ่านเป็นคำนะครับ ง้า ล่า ล้า ม่า ม้า หน้า น้า ย่า ย้า ร่า ว่า ว้า ล่าช้า ม้าดุ น่าดู ระย้า น้าอา ต่อไปตอบคำถามนะครับ ข้อ 1 ข้อใดอ่านว่า งา ง่า งา เฉลย ข้อ 2 ข้อใดอ่านว่า ม้า เฉลย ข้อ 3 ข้อใดอ่านว่า ย่า เฉลย ข้อ 4 ข้อใดอ่านว่า ดูม้า เฉลย ข้อ 5 ข้อใดอ่านว่า น้าอา เฉลย ใครได้ 5 คะแนนเก่งมากครับ ปรบมือ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ